ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ รับชม
ใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหม
ท่านทนายสมเกียรติออกมาจาก
คุยด้วยเด็กๆป้าแกไลฟ์สด
สภ.กกตูมนะคะฟังท่านทนายชี้แจงค่ะ
เห็นไหมแกบอกคำเดียวสั้นๆ 790 ก็เลยไม่รู้อะไรนะ มีอะไรจะบอกกับ คนที่ห่วงใยคุณยายไหมครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนแล้วก็
FC อะไรต่างๆนะ
ทนายด้วยค่ะ
ครับผม
ไม่มีอะไรจะบอกดีใจ
นะครับคือไม่ต้องตื่นเต้น ไม่มีอะไรนะ จักรีมันจะตื่นเต้นไหมจักรียังไลฟ์สดทุกวันเลย จักรีนั้นหนักกว่าด้วยนะ
แต่กรีโพสต์ทุกวันเลยค่ะช่วงนี้
ทุกวันเลยครับนะแล้วบางทีจะหมิ่นประมาทผมหรือเปล่าไม่รู้นะจักรีนะ เอารูปทนายสมเกียรติไปแขวนกับลุงพลแล้วไปพูดถึงเรื่องนั้นนะผมจริงๆผมไม่อนุญาตนะ มีเห็นคลิปไหม
เห็น <chuckles>
มี รูปผมกับลุงพล
อืม
แล้วก็พูดวิจารณ์เองเลยวิเคราะห์นักข่าวเซเลบ ของสำนักข่าวหัวเฉียวเลย
อืม
ใช่ค่ะพี่นนท์
นะจริงๆบางอย่างอย่าเอารูปขึ้นไปแขวนเวลาเป็นยูทูบเบอร์จะพูดอะไรอย่าเอารูปแขวน มี YouTube บางช่องผมไม่รู้ว่าช่องไหนแต่ถ้าเอารูปท่านหัวหน้าอัยการไปแขวนเอาลบออก
อืม
ลบออก อย่าใส่ข้อความตรงหน้าท่าน
อืม
เผื่อท่านไม่พอใจขึ้นมาผมไม่เคยพูดอย่างนี้ขึ้นมาจะเดือดร้อน
อืม
ลบทิ้ง ถึงแม้เราไม่ได้บอกว่าท่านพูดหรอกเราวิเคราะห์จากการที่ท่านมายืนอยู่หน้าหัวหน้าอัยการ ลบทิ้ง นะครับการแขวนรูปส่วนใหญ่จะโดน อย่าแขวนรูป ไม่จำเป็นอย่าแขวนรูป นะ พยายามใช้เป็นประโยคที่อย่าไปกล่าวหาใคร นะครับถ้าแขวนรูปเมื่อไหร่เต็ม ต่อให้ไปพูดชื่อเล่นผม
อืม
ไอ้ทนายอีคิวแต่รูปผมอยู่ข้างบนเลยชัดเจน
อา ครับ
ทำให้ผู้ที่อ่านเข้าใจว่าอย่างนั้นว่าเป็นผม
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าทำพี่น้องถ้าทุกคนอยากเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าทำร้ายตัวเองอ่ะ จริงไหมเราเป็นยูทูบเบอร์เพราะเราต้องการรายได้ต้องการเสนอข่าวความจริง อย่าเป็นนักข่าว
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แต่ถ้าเสนอข่าวแล้วทำร้ายตัวเองอย่าไปทำ เชื่อผมสิ เนี่ยขนาดไล่นิดเดียวยังโดนหมิ่นประมาทเลยดูดิ แต่ยังฝากไปถึงคู่กรณีนะครับว่ายังไงก็เห็นแก่ คนบ้านเดียวกัน เห็นแก่การที่เขาเป็นผู้อาวุโสแล้วจริงๆถ้าดูจริงๆยายก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย นะครับบางทีคุณอาจจะเข้าใจว่าเป็นคุณแต่คดีมันยอมความได้ ถ้าพอจะกรุณานะครับ หรือติดต่อผ่านทนายสมเกียรติก็ได้ผมพร้อมจะคุยด้วยแล้วก็หาทางออกร่วมกับทางตำรวจดู เพราะคดีเหล่านี้มันเป็นคดีที่ลกศาล
อืม
นะครับ ถ้าคิดจะทำบุญทำตอนนี้เลย คนเราทำบุญโดยตรงเนี้ยทำได้เลย คือเมื่อหายโกรธแล้ว นะครับแล้วเข้าใจกันแล้วก็สามารถติดต่อมาถอนอะไรกันได้ นะครับอย่าไปให้มันลามออกไปจนไฟลามทุ่งเลยครับ เนี่ยเห็นใจเขาก็อายุมากด้วยแล้วก็ ความรู้ก็ไม่ค่อยมีอะไร นี่รู้จักกับแม่เขาด้วยป่ะ
แม่เขา
รู้จักกันดีก็เหมือนกัน
คุยกันทุกวัน
เห็นไหมสนิทกัน คืออยากจะฝากไปถึงน้องว่ายังไงก็ถ้าลอมชอมกันได้ก็ลอมชอม นะครับ คดีแค่ตกเป็นผู้ต้องหามันยังไม่ได้พิสูจน์ว่าใครผิดใครถูกนะครับ นะฮะเนาะแม่ยายเนาะคุณยายก็หมายเรียกยายจำลอง พี่จำลอง นะคือก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่ห่วงใยเนาะ
ขอบคุณ
FC ห่วงใยแล้วก็ไม่มีอะไรวันนี้กลับ สมเกียรติมาแล้วไม่ต้องห่วงครับกลับ ไปนอนพักผ่อนหลายวัน เดี๋ยวผมขอทำหนังสืออะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ตำรวจก็ลุกล่วงหมดนะนัดกันว่าเป็นส่งตัวพร้อมกัน เนาะ มีใครถามอะไรไหม
พี่ทนายคะ เสร็จจากนี้จะไปกกอก
ไม่ไปครับ ไม่มีธุระแต่เดี๋ยวได้ข่าวว่าคุณนัดไปเปิดที่ใหม่สวย
ครับสวยครับ
ใช่ไหม
อยู่ภูเขาครับ
ขอเบอร์อยู่ไม่ได้หาเบอร์อยู่
ไม่เอ็มขอให้
เขาต้มหรือยังอ่ะ
ยังค่ะ
ยังไม่ขายเหรอ
ยังไม่ขาย
เตี๋ยวเหรอครับ
เออ
อ๋อยังครับ
ยังอ๋อถ้าขายว่าจะไปอุดหนุนสักหลาย ๆ ตัว
จะรอลุงพลไหมครับกำลังเดินทาง
มาเหรอ
ไม่ได้มาค่ะ
มา
เหรอ
ให้กลับไปบ้านแล้ว
โทรไหม
โทรบอก
อ๋อโอเคโทรแล้วใช่ไหม
โทรแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะแดดส่องหัวแล้วนี่เลย ผมจะนอยไอชิดหน่อยชิดอยู่ไหนวะ
เอาแล้ว
ไม่มา
ไม่มา
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่เมื่อคืนใครดูไลฟ์ไอชิดไหม พี่สมเกียรติครับยายจำลองนัดมาที่กกอกก่อนนะครับ ผมก็ยังถามกลับว่าชิดนัดหรือยายนัด เขาบอกยายนัด แต่ยายน่ะนัดจริง
ๆนัดอยู่แต่ว่า
แต่ยายใจร้อนคือไม่อยากขัดหมายก็เลยมาก่อน ผมก็เลยโอเคเข้าใจ
เอาแบบน้องเอ็มบอกว่าทนายจะมานี่ก่อนไม่เข้าไปนู่นเนาะ
ครั้งแรกนัดกันอย่างนี้ครั้งแรกนัดกันอย่างนี้จริง
ยายก็เลยเอาแต่ครั้งแรกเลย
อ๋อเมื่อคืนนี้ดูไอชิดไลฟ์ก็เลยเชื่อมั่นในชิดปักแปร
มันก็พูดถูกอยู่
นะครับก็ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ก็คุยกันบอกไม่มีอะไรเดี๋ยวพี่จะรีบเหยียบมานะแค่นอยมันเฉยๆว่าแหม ไม่มาตามคนนี้เลยนะว่าตกลงจะไปด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นะฮะ อ่ะนะคดีนี้คือคดีมันไม่ได้คดีร้ายแรงอะไรนะครับทุกท่านอย่าไป ตกใจขนาดนั้นยายป้าไม่ต้องตกใจอะไรขนาดนั้นนะ นี่หมายถึงว่าโชคเหงื่อโชคเลือดโชคอะไรนะครับ
โชคก็ไก่ด้วย
ต้องคอควายนะครับยายครับ เขาเขียนยังไม่ถูกเลยครับเห็นไหมครับเรายังนั่นเดี๋ยวเพราะฉะนั้นยายค่อยผมจริงๆเมื่อกี้ผมคืน ผมจะคืนไปยายบอกยายแกไม่รับ
ยายไม่สบายใจ
แกไม่รับแกบอกให้เป็นค่าน้ำมันทนายที่อุตส่าห์บึ่งมาผมก็เลยบอกงั้นผมขออนุญาต
ให้เป็นค่าน้ำมัน
เพราะผมเดี๋ยวนี้ผมอย่างนี้ดีกว่าไปดีกว่า คือเดี๋ยวไปกินแล้วเอาตรงนี้เลี้ยงไปเลย ไม่มากไม่มายแต่ก็พอได้อยู่ทั้งหมด นะครับแต่ถ้าใครอยากกลับกกอกก็เชิญตามสบายแต่ว่า เอาตรงไหนต้องบอกร้านผมมาผมจะได้ขับรถลงไปรอ
ร้านผู้ใหญ่กกอกดีไหมคะ
เปิดอยู่เหรอ
20 บาท
ไม่รู้
ต่อชาม
ประสานหน่อย
20 บาทนี่กินระเบิดเลยนะ20 บาทชามพอเปล่าถามก่อน
ต้องไปอุดหนุน
แหมเสียดายร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่เปิดวันนี้นะเปิดวันนี้ไปเลยนะ
ถ้าเปิดวันนี้นะเฮงเลยเนาะก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เปิดวันนี้เฮงแน่นอนค่ะ
ร้านผู้ใหญ่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่บ้านเลยค่ะ
ผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวแม่กันเลย เดี๋ยวมันไปจุกนะมันเออกระเหลิกไหมวะ
ตรงเป็นประตูโขงนะครับผม
เดี๋ยวก็หาว่ามากดดันอะไรวะแถวนั้นนะ
ใช่ครับก๋วยเตี๋ยว
เนาะ
ถ้างั้นก็แล้วแต่ท่านทนาย
หรือลงไปข้างล่างนี้
ไปนี่ก็ได้ใกล้ๆ
เขาวงก็ได้
ใกล้ๆนี่เนาะ
เอ็มเดอร์ร้านอันนี้ละกันอ๋อรู้แล้วร้านก๋วยเตี๋ยวของไอ้
ใกล้ๆเนี่ย
ลุงคนที่ชอบไปกินลาบอ่ะ
อ๋อร้านกาญจนา
เลี้ยวขวาไปนะครับพอลงเขาวงปุ๊บเลี้ยวขวาครับ
ไปร้านกาญจนาเหรอคะ
ซ้ายมือขวามือไอ้ขวามือ
ร้านลาบ
ข้ามโรงแรมเรือนจำปาใช่ไหม
ค่ะ
โรงแรม
ตรงข้ามมันมีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยๆดู
อ๋อไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ
ขอบคุณคุณยายนะครับรับน้ำใจไว้นะครับรับน้ำใจไว้แต่ว่าที่เหลือก็ขอคืนต่อไป
ขอบคุณท่านทนายนะคะ
เดี๋ยวนะพี่ทนาย
แต่ผมว่าจะคืนยายบางส่วนนะคืนยายบางส่วนนะ
ค่ะ
คือ
พี่ทนาย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ